ชาวราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีทิศทางเป็นไปอย่างไรสามารถติดตามที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เพราะเป็นช่องทางที่การใช้ดวงดาวในการพยากรณ์เขาเรียกว่าโหราศาสตร์ไทย นะทีนี้โหราศาสตร์ไทยในเดือน ในดวงของราศีเมถุนเนี่ยลัคนาราศีเมถุนด้วยนะอันเดียวกัน ทีนี้จะมีอย่างไรทีนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็คือดาวพระพุธนะเรามาดูก่อนดาวพระพุธเนี่ยโคจรไปสู่ในมุมที่เป็นปุตตะ ปุตตะแปลว่าดวงชะตาเนี่ยจะเอ่อมีเรื่องราวที่เกี่ยวเรื่องของอะไร โปรเจกต์งานการค้าการขายการที่จะมีเรื่องงานที่เกี่ยวเรื่องของลักษณะการพูดนะในเรื่องของโปรเจกต์ที่ เกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานในรูปของแพลตฟอร์มออนไลน์นะหรือเรื่องเกี่ยวลักษณะงานที่เกี่ยวเรื่องของเอกสารการติดต่อนะทีนี้ในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรไปอยู่ในมุมที่เป็นปุตตะตนุกุดุมพระสัจจพันธุปุตตะคือโปรเจกต์งานและโปรเจกต์งานโคจรไปเป็นอริอริแปลว่าหนึ่งหนึ่งไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังมีอุปสรรคและปัญหาความวุ่นวายอยู่ ในดวงชะตาเนี่ยนะในดวงชะตาเพราะอะไรเพราะว่าดาวศุกร์ไปเป็นอริและมีตำแหน่งเป็นประเกษตรฉะนั้นคำว่าประเกษตรเนี่ยอาจจะส่งผลในเรื่องราวที่ดาวเนี่ยหน้าที่การงานในดวงชะตาณขณะนี้ก็คืออะไร ดาวพฤหัสบดีโคจรพักองศาเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรพักองศาซึ่งไปร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งโคจรพักองศานะโคจรในลักษณะที่มนแปลว่านิ่งอยู่กับที่ฉะนั้นจึงส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องไป เขาเรียกไงมีความผิดพลาดในเรื่องของหน้าที่การงานฉะนั้นแปลว่าในช่วงนี้งานซึ่งโคจรวินาศวินาศแปลว่าระวังจะเกิดปัญหาไม่คาดคิดนะในเรื่องของ เอ่อหุ้นส่วนธุรกิจ หรือการทำสัญญาหรือการตกลง อัตรานะการที่จะทำงานในเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจด้วยกันจึงทำให้ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ค้าขายไม่ค่อยดีค้าขายอาจจะไม่คล่องมือเพราะในจุดนั้นถือว่าดาวซึ่งโคจรอยู่ในมุมที่มีความเสียหายนั้นส่งผลถึงเรื่องราวที่จะต้องไปประสบพบเจออีกทั้ง ดาวประจำตัวเนี่ยก็คือดาวพระพุธซึ่งจะโคจรไปเป็นอริในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉะนั้นแปลว่าเมื่อดาวพระพุธคือดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการสื่อสารเมื่อเป็นอริแปลว่ามันติดขัด นะกับเรื่องราวที่เป็นปัญหาฉะนั้นแปลว่าเราต้องลงไปแก้ แก้ไขปัญหาฉะนั้นเมื่อเราลงไปแก้ไขปัญหา ฉะนั้นแปลว่ามันก็มีเหตุที่จะสำเร็จได้นะฉะนั้นทิศทางจะเป็นอย่างนี้เมื่อสำเร็จทีนี้มันก็จะนำพามาซึ่งไรเป็นสุญญปหะในเรื่องของทิศทางการเงินฉะนั้นแปลว่าต้องขยัน มุ่งมั่นและตั้งใจนะคะระหว่างการ คิดผิดคิดพลาดระหว่างปัญหานะจะมีเกณฑ์นะสำหรับคนที่ทำงานในเรื่องของ เออเป็นลูกจ้างหรือว่าทำงานบริษัทเนี่ยต้องระวัง จะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานมีเกณฑ์เอออยากเปลี่ยนงาน เบื่อเจ้านาย ไม่อยากทำแล้วโดนใช้งานนู่นนี่นั่นจนทำให้เกิดความรู้สึกค่อนข้างติดขัดและติดขัดไปถึงเดือนมกราเลย ฉะนั้นชาวราศีเมถุนจะต้องระวังระวังให้ดีมีความผิดพลาดในเรื่องของทิศทางหน้าที่การงาน เพราะว่าดาวราหูซึ่งโคจรเข้าสู่เรือนการงาน ของเก่าของดำของมืดมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานวุ่นวายในเรื่องของปัญหาหน้าที่การงานให้ระวังเรื่องของคดีความนะคะ อันนี้ก็คือดวงชะตาชาวราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนที่มีดาวโคจรขับเคลื่อนในมุมที่เป็นอริและดาวราหูซึ่งโคจรอยู่ในมุมที่เอ่อ ไปทำให้มีวุ่นวายในเรื่องของหน้าที่การงาน ฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่จะต้องดูให้ดีนะ ในเรื่องของการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคต้องมีสคบจะต้องมีอย.อะไรเงี้ยตัวตะตรวจสอบให้ดีให้รอบคอบ จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาตามมานะ อันนี้ก็คือเป็นทิศทางต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าดาวโคจรส่งนิดฉะนั้นแปลว่าจะมีปัญหาในอนาคต ฉะนั้นต้องระวังนะ อย่ามั่นใจในตัวเอง เพราะดาวคือตัวชี้เรือนภพจึงเป็นโรงละครที่จะส่งผลให้เกิดเรื่องราวที่เป็นอย่างนี้เองนั่นนะคะ